นะ
เอ้า
โอ้โอ้มอมมอม
มอมมา
นาน
มอมมา
ทำหน้าอะไรอ่ะ
ไม่ฟันเงาใส่รีเทนเนอร์เหรอ
ไม่ได้ใส่
จริงเหรอ
เออ
ฟันโคตรเงาอ่ะ
เหรอ
เออฟันเงาวับเลยอะ <laughs> ดูว่าแบบรีเทนเนอร์ ถูกคุณนะ นั่นอุ้มลูกมาด้วย โอ้ยหน้าตาอุบาทมอมมอมมาก น้องหน้าตาอุบาทมอมมอมมากเลย ทุกคนดูไอ้แมวตัวนี้ดิโคตรมอมอ่ะ
เหม็นบอ
เฮ้ยมองให้ช่วยเหรอ ตัดเล็บแล้วนั่น วันนั้น ไลฟ์บอกจะตัดเล็บไอ้ดำคุณเข้ามาดู2,500งง คนเข้ามาดูไอ้ดำตัดเล็บ ดูดิ เฮ้ยหน้าเหมือนลูกกอกเลย ดูสิน่ารักไหม
เฮ้ย
เคยตัดเล็บให้คุณบ้างป่ะเหอะ
โอ้โหเคย
นั่น
แหมเกินไป
ตัดเป็นด้วยเหรอ
เป็นเนี่ยค่ะเอาอยู่
เน่
คุณนายแม่มันต้องขึงสองสามคน
ผอมลงอีกแล้วปะ
เหมือนจะ
มันจ่อยอ่ะ
เออมันเหี่ยวอ่ะมันเหี่ยวอ่ะ
จ่อยทำไมวะ ทำไมวะ
กินนะพูดจริงเนี่ยเพิ่งกินหมูกระทะมาเนี่ยเหม็นไหม
ข้าวไม่กินเหรอ มันจ่อยอ่ะตอนเนี้ยคือมันเป็นแบบเหมือนแบบขาดสารอาหารแล้วอ่ะมาดูดิอ่ะดูนี่มันขาดสารอาหารอะเนี่ย
กางเกงตัวเนี้ยหลวมแล้ว
เออเนี่ย ไม่ไหวแล้วอ่ะเออลองกินอาหารเสริมดูไหมอะไรเงี้ย น้องดูแบบไม่ไหวแล้วอ่ะ จ่อยจริงเห็นไหมมีคนบอกมันจ่อยจริง
นะดูคอมเมนต์เลยไม่น่าแหละ
ๆจ่อย น้องแบงค์หล่อกว่าแบงค์ไหนอีก
แบงค์คือใคร
แบงค์กี่โมงแบงค์ไหน
แบงค์คือใครอ่ะ
ถ่ายละครมั้ง
ใคร
นี่ไง
ไม่มีคนชื่อแบงค์
แบงค์ไงที่กูเล่นกับมึงอะ
อ๋อใน TikTok เหรอ แบงค์อะไร3,500อะไรอะ
แบงค์ อะไร
เออ
อ๋อ เออน้องแบบจ่อยมากอะหรือว่าเพราะว่าแบบเล่นละคร
ไม่ แต่ก็ใช้กำลังเยอะเหมือนกันแต่มันก็ไม่ได้ถ่ายทุกวันนะ
เกี่ยวปะ เออ แต่ก็ไม่ได้ขนาดนั้นใช่ไหม
แต่ปกติเป็นคนไม่ออกกำลังกายไงแต่พอไปถ่ายอ่ะมันตบกันทุกวันเลยอ่ะแล้วมันแบบหอบขึ้นเลยอ่ะ
อืม เออ น้อยอ่ะ เราจะเอาเก้าอี้ให้เขานั่งยังไงคุณน้า
ไม่เป็นไร
น้ำหนักเท่าไหร่ตอนนี้
ไม่เคยมีเครื่องชั่ง
อ่ะคุณน้านั่ง จ่อยมากอะ
เกรงใจอ่ะเหม็นหมูกระทะ
นั่งไปเถอะ อย่าเที่ยวเรื่องมากอยู่สวยนะเออแต่ว่าโคตรจ่อยอะเอาจริง
มี
คือจังหวะแบบซูบละแต่ว่า
แต่ใส่ชุดเมื่อวานนะดูไม่ผอมเพราะว่า รัดนมแบบ
เออ
อย่างเงี้ย
มันแบบมันบึ้มบั้มแอะอะมันบึ้มบั้มเลย
แล้วมันเห็นนมมันเลยดูแบบ ขายบัตรมีต
ยังไม่ใช่ตอนนี้แต่ว่าเดี๋ยวขายนะคะ อะไรนะคนจะนอนมันนอนไม่ได้เนี่ย มอมมากกดตะกร้านะคะเฟรมนี้ที่รอคอย
ช่างเป็นทูที่น่ารักเหลือ
เห็นพี่ฟ้าพูดว่า
เห็นแล้ว AI เปิด
ตลกอ่ะ แหม
เขาพูดเรื่องอะไรยังไม่เข้าใจหมายถึงว่า
เหมือนเขาจะพูดเรื่องอันนี้กันปะเรื่องว่ามีมีนเบฟนะที่คอนอะไรอย่างเงี้ยแล้ว เหมือนชาลอตมันจะแบบกึ่งกึ่งกังกังก็แบบเฮ้ยพูดได้ไหมพูดได้ไหม
อืม นี่พูดไปแล้ว
แล้วพี่ฟ้าก็เลยแบบแหม ไม่รู้เลยมั้งตัวติดกัน
ไม่แต่ถ้าเขาไม่ได้ให้ไปก็ภูเก็ตนะคะ
แต่ว่าน้องไปน้องตามมาทีหลังนี่
17
ไม่
วันไหน
มีเปลี่ยนอีกแล้วของน้องอะ
เป็นวันที่อะไร
19
โอเคดีถ้าเปลี่ยนถอยไปโอเคแต่ถ้าเปลี่ยนเร็วขึ้นนะไม่โอเค
น้อยอะแล้ว อ้าวแล้ววันเกิดเนี่ย
วันที่อะไร
โห มึงออกไปเลยปะ มึงกลับไปเลย มึงกลับไปซะ
ก็เราจะทำไงได้ก็เขาให้ไปอีกวันหนึ่ง
มึงใส่หัวออกไป
ใส่เสื้อเรียงไป
หน่อยอ่ะ เอาเถอะ
แหมอย่ามาตอนมันเกิดข้าเองก็ไม่อยู่ให้มันเป็นไรเลย
เรื่อง เอ้าไม่อยู่แต่ก็จำได้ทำไมอ่ะ
เอา <laughs> แอปเฉย
เรื่อง
เป็นแบบกิมมิคเป็นกิมมิค เป็นสีสันให้คนดู
อันนี้เขาเรียกอะไร
น่ารัก
ตอแหลจับได้ค่ะอันนี้ตอแหลจับได้เนาะน้อง
17น้องไม่ต้องย้ำค่ะ ไอ้
ว่า
ฝากกินน้ำเปล่าให้หน่อยดิ
เอาน้ำเย็น
เหม็นกระเทียมอ่ะเหม็นกระเทียมในปาก
เอาเย็นหรือ
เลาะฟันทิ้งสิ
ไม่เย็นก็ได้
คิสมีนาโน ตื่นค่ะทุกคนตื่นอยู่เนาะตอนนี้ไม่มีใครหลับถ้าหลับจะไม่ได้มานั่งพูดอยู่แบบนี้ค่ะ ฮัลโหล
ใครโทรมา
ไม่มีใครโทรมาทั้งนั้น
อ๋อ
จะซึ้งซะหน่อยไม่มีซึ้งอะไรทั้งนั้น
เอ็งก็ไม่ได้ไปฉลองวันเกิดที่ภูเก็ตเลยดิ
ค่ะ ภาพรวม
เป็นจังซี่
มีนา you are my ทำอะไรทำ
เวน
When what time ฮะ
ออกลูกงอนตลอดเป็นประจำอยู่แล้วเป็น
ออกลูกงอน ค่ะ
เอ้าไอ้นี่ ทำไมไม่เดินเข้ามาเป็นไร
นอยละ
เป็นไรไม่เดินเข้ามา โหไอ้รูดซิปกางเกงไม่ขึ้นแล้วอ่ะกินหมูเมื่อกินหมูทำเมื่อกี้มันกินเยอะมากอ่ะ
หรอ อุอุมอมมอมเลยดิ เอนโดมีนา
อร่อยอ่ะ
เฮ้ยสรุปวันนี้เขาเพิ่งบอกว่าสรุปไอ้นี่ ยังคง
เขาพูดในไลฟ์
ใช่ไหม
ใช่ได้ยินมาแบบนั้นเหมือนกันจากคลิปที่ แฟนคลับลง
แต่ว่าตอนแรกนี่แบบ ถอดใจละพูดตรงๆ <laughs> ซีรีส์มาเดือนไหนอะวันนี้ก็เพิ่งทราบพร้อมๆกับทุกคนนะคะ
ไอโคมไฟอันนี้มันมีอยู่แล้วหรือมันเพิ่งมา
มันมีอยู่แล้ว
หรอ
ถูก You boy so beautiful อ๋อ yes I know วันนี้นี่ชวน inter fan มาฉ่ำเลยอะ
ชวนมาไหน
แฟนมี
เขาจะมาไหมล่ะ
ฮะ
เขาจะมาไหม
มีคนที่มา หอมแก้มมี inter fan ออกแนวหิวอะ เขาลองแบบ โห ไม่เดี๋ยวหยิบผ้าเช็ดตัวให้แล้วอาบน้ำไหม
ไม่เป็นไร ไม่ได้รักการอาบขนาดนั้น
หืม
อะไรเขาบอกว่าอะไร
กลิ่นคลุ้งเชียวนะคุณน้า
ถ้ากินเยลลี่ เมลาโทนิน จะหลับเลยป่ะเฮ้ยกลิ่นนี้หอมว่ะเพิ่งเคยฉีดไม่เอาเดี๋ยวขับรถกลับไม่ได้
ไม่อันนี้ไม่ใช่เมลาโทนินอันนี้แบบกินเฉย
เฮ้ยกลิ่นนี้หอมว่ะ
ๆเบบ
เพิ่งรู้อ่ะ
นั่นอะไรนะ
Girl Desire
มีกลิ่นปลาเผาไหม
ไม่ได้กินปลาเผาค่ะกินหมูกระทะมา
ก็ไปก็ เออ
เฮ้ยกลิ่นนี้เหมือนอะไรวะเนี่ย
หอมนะ
อืม
หอมจริงคุณนะ พรุ่งนี้ทำอะไร
ว่าง
พรุ่งนี้นี่มีไปถ่าย รูปแบบกุ๊กกิ๊กกุ๊กมั่ม
อืม ดี
ง่วงก็นอน
มาดามฟันนี่สวัสดีค่ะ กดน้ำหอมตามพี่มีนค่ะเก่งมากหอมจริง
เฮ้ยมันหอมนะ
Girl Desire เพิ่ง
ไม่เคยใช้หรอ
ไม่เคย
Girl Desire หอม
พี่ว่าหอมสุดอ่ะเปลี่ยนอีกแล้วเปลี่
เปลี่ยนอีกแล้ว
ยนมา3กลิ่นแล้ว
ก็คือครบทุกกลิ่น
อืม ถูกต้องเลยอ่ะ
Girl Desire หอม
อืม
หอมมาก
ฟันใช่ของแท้ไหมคะไม่ได้ใส่ฟันปลอมนะเพิ่งอายุ20ต้นๆ
น้อยอ่ะ
<laughs>
เปลี่ยนจะครบแล้วคุณนะ
ทำไมมันดูเหมือนใส่ฟันปลอม
ฟันมันเงาไงซี่มันใหญ่
ในนั้นไม่เห็นหรอก
ทำอะไรเนี่ย
ต่อยกันเพื่อ
มันก็อยากกินเยอะขนาดนั้น
2 เม็ดเนี่ย
อ๋อ
นี่เพิ่งเม็ดที่ 2
นึกว่าแบบว่านึกว่าหยิบแบบกินเพลินเลยอย่างงี้ แบบว่า มันไม่ควรกินเกินเท่าไหร่วะตอนนั้น ตื่นเกือบเย็นอะ
ไม่อะไหนบอกไม่ใช่ไอ้นี่อ่ะ
ถูกแล้วถูกแล้วอันนั้นหมายถึงอันนู้น
อ๋อ
จากหน้าตู้เย็นเป็นหน้ากระจก อยากกินเป็นขนมนะ เดี๋ยวเป็นแบบพี่อมไม่เหมือนน้องไงเอา
ไม่มันไม่ใช่หลับอันนี้
อันนี้ไม่ได้หลับนะ อันนี้กินเฉยๆกิน feel
ฟันใหญ่ฟันขาวฟันยาว ตอนแรกชาลอตชวนไปเล่นหมาด้วย
เออ น่ารักนะเว้ยปุกปิกมาก
อยากไปเตะหมาก็เลยแบบ ตอนแรกว่าจะไป
หน่อยอะ ซื้อของมายัง
ซื้อละ ตอนแรกให้
แล้วก็เปลี่ยนเนาะ
ไอบิวแบบอันนี้อันนี้อันนี้แบบ
ของอะไร
YSL ก็แบบเกินไปอันนี้เกินไปเท่านี้
อืมอืม
เลยแบบว่าขอไปดูอีกช็อปหนึ่งก่อนเลยไป
อืม
มีเท่านี้ก็เลยอันนี้แหละ
ของอะไรอันนี้
บาลอง
อ๋อ เป็นแบบ มาตอนนี้กลับกี่โมง กลับได้ทุกเมื่อ โหดเกินเตะหมา น้อยอ่ะคุณนะ ทำไมอ่ะคุยกันเองไม่ได้เลยดิ
คุณเซตัดลงเยอะๆเอ้ยอะไรเนี่ย
<laughs> น้อยอ่ะ แล้วนี่เดี๋ยวถ่ายละครที่วันไหน
วันที่ 10 11 12วันที่11อะน่าจะถ่ายตั้งแต่6 โมงเช้าถึงตี 3อะ
ป๊าด
คือแบบเตรียมตายไปก่อนล่วงหน้าวันหนึ่งเลยอะ
เออ เอฟนี้ข้าแบบ ข้าตื่นเต้นมากอ่ะ
เรื่อง
ข้าต้องใช้ปืนให้เป็นทุกแบบอะข้างงมากเลยอะ
เขาต้องให้ไปฝึกก่อนนะไม่ใช่ไม่บอกอยู่ดีใช้เป็น
เออแล้วนี่แบบ ว่าแบบอะไรวะ
เออ
คือเกิดมาไม่เคยจับอะรู้บอกปะ
อืม
แล้วเขาบอกอะไรปะ เราลดความแข็งแรงลงนิดนึง
ทำไมอะ
เราดูแมน
อ้าวก็เป็นตำรวจไม่ใช่เหรอ
คือเขาก็เป็นตำรวจแต่ว่าตอนที่เราอยู่กับแบบพวกผู้ชายเราก็ยังต้องมีความเป็นผู้หญิงอยู่บ้างอะไรเงี้ยนึกออกปะ
อืม
ก็แอบ ขำเลยอะ จังหวะนั้นนึกว่าตัวเองเป็นกระเทย
ระวังคำต้องห้ามคืออะไรไม่
ลืนปูน
คำว่าอะไรอ๋อ เอาตาย
<laughs> จะบอกได้หรอคุณนะ แรงอ่ะ
ใครวะไอชาลอตวันนั้นมาไลฟ์เครื่องนี่ตอนแรกมันไลฟ์ขายชาเขียวอยู่ใช่ปะ
เออ
บอสให้ไลฟ์สรุปโดนแบบบินก็เลยบอสบอกก็เอาเครื่องมีนาไลฟ์
เออ
เรียกเขาเครื่องนี้ไลฟ์มันไลฟ์บอกคนแบบ
หึ
มันเอาแล้วไม่ใช่
เหรอ
account มันอะนึกออกวะ
เอออ๋อเวลาแบบคนมาแบบสรวนสรวนเหรอ
คือมีชาลอตที่ไหนมีแอคปั่นที่นั่นนะคะ
เออ เออ
เข้าใจไหม
เออ
<laughs> ปั่นเก่งมาก
หมวดจิวหมอ
จะจ้างมาปั่นผ้าที่บ้านหน่อย
พี่ชาเขียวไปไหนอยู่นี่จ้าเขาบอกหมวดจิวกับหมอเมย์ต้องไป cast แล้ว เรื่องที่ไอชาลอตกับพี่ฟ้าเล่นปะ
ก็ต้องให้เขาเรียกนะคะในกรณีแบบนี้
เออ เออเราจะไปแบบ ให้หนูเป็นเถอะอันเนี้ยก็ไม่ได้ปะ
<laughs> อืม
เราก็ต้องแบบ
แต่นี้ยังไม่รู้เรื่องเลยว่าอะไรคือมันหมวดจิ๋วนี่คือไง คือมันไม่รู้เรื่องว่ามันมีตัวละครอะไรบ้างเฉยๆแต่ชาลอตพูดให้ฟังอยู่
คือก็มันน่าจะมีสองฝั่งปะเป็นฝั่งตำรวจกับพยาบาล
อืม
พี่ฟ้าคือเป็นตำรวจชาลอตเป็นพยาบาลปะเออ
อืมเป็นหมอ
เออเป็นหมอ แล้วมันก็น่าจะเป็น feel แบบ feel เพื่อนพระเอกเพื่อนนางเอกปะ
ใครอะ
อารมณ์ ตาดีเนาะหมอค่ะลูกเออหมอ
อ๋อ ตกใจอ่ะไม่ใช่เราเป็นภาพในจินตนาการเราเห็นเป็นหมอแล้วมียอยักษ์ข้างหลัง <laughs> นายอะ
คนเราอ่ะคุณน้า เป็นคู่รอง
อ๋อ
อ๋อภาพรวมประมาณนั้นมันอาจจะต้องรอก่อนปะ ถ้ามันต้อง
<laughs> ใจ
ถ้าเขาเรียกอะไรเงี้ย <laughs> นอยอ่ะ
ขำหมอไอ้นั่นใช่ไหม <laughs> มันเห็นจริงๆนะ
มันอุอ่ะ
มันเห็นแบบเฮ้ยอะไรวะแล้วก็เลื่อน
มันอยู่ที่จิตใต้สำนึกคนเราวะ
อย่าเบลอไม่ได้ทะลึ่งค่ะมันเห็น ใจเย็นไม่เป็นไรมันเรื่องธรรมชาติ
<laughs> เออกำพระแล้วนอยอ่ะ
<laughs> กามโอ้โหแรงอ่ะพิมพ์มาว่ากาม
บ้ากาม ตายแล้ว
มอมอ่ะ
คิดเองอะเปล่า
ไม่เห็นเองจ้ะไอ้ดำไปไหนแล้วเนี่ย
ข้างนอกปะเขาบอกอุมาก ทำไมคุณชาลอตไม่พูดก็เคยบอกไปแล้วนะคะถ้าชาลอตที่อยู่ในกล่องพูดได้บอมเบย์ก็ต้องพูดได้เนาะกดตะกร้าค่ะนะถูกอันเนี้ยทำถูก
มีนาว่าไง <laughs> ว่าไง
ว่าไงคุณอา นี่เขาบอกให้มีนา invite inter fan for your fan meet
Interfan please come to Thailand on 24 March. It's mean best fan meet
Yeah.
first fan meet. I want you to come to Thailand นะ See you in Thailand. <laughs>
มีนาแล้วมีใจอะครับครบรอบ 1 ปีพอดีใช่เหรอวันนั้นเหรอ
ถ้าไม่ ก็เป็นไปได้เพราะว่าเราเข้ากองเดือนเมษาก็เรา
บ้า
ก็แบบ รู้จักกันประมาณเดือนมีนา
เออใช่ มีนาไป
มีนาไป ไม่ได้ซื้ออะไร ซื้อของใช้ในบ้าน
เวียดนาม love you คำวิเคราะห์อะไรนะ
แล้ววันครบรอบวันไหนคะยังไม่ตายนะอันเนี้ย
นอยอ่ะ
<laughs> คือยังไม่ตายยังไม่มีวันครบรอบ
นอยอ่ะคุณอา
รักกันเวอร์น่ารักอะอะไรนี่นั่งคุยกันเฉยๆ
เออจริง
พี่อยู่ข้างกันแล้วเหมาะสมมากเลยคุณน้าสรุปเป็นพี่หรือเป็นน้าเอาดีๆ
inter fan บุก ฮ่าฮ่าฮ่าพี่มีนเอ้าไปขำเขาไหมอ่ะ
เอาขำเลยเนี่ยยังไม่ได้เล่นมุกเลย
เอออย่าไปขำเขาดิ
มีนาแล้วมีใจยังเนี่ยเป็นสิ่งที่คนพูดใส่บ่อยมากเลยอะแต่เรามาเจอประโยคเนี่ยชอบ แบบ
โมโห
ไม่ใช่โมโห
<laughs>
เลวเกิน พอได้ยินประโยคเนี้ยชอบไม่รู้แบบชอบแบงค์แล้วไม่รู้จะตอบเขาว่าอะไรเพราะว่าเขาคงคาดหวังว่าเราจะยิงอะไรกลับไปเนื้อออกว่า
เป็นไง แล้วจะพูดอะไรดี เออ ก็บอกเลยไม่มี
แล้วเราชอบเจือนอะแบบเหมือนแบบอยากจะตอบแต่หัวมันว่างอะ
เออมีนาแล้วมีใจยัง
ตอนเข้ากองใหม่ๆนี่คือแบบเจอแต่คำเนี้ย
เออ
กับมีนานอนหรือยังลูกอะ คือตอบจนซ้ำแล้วอะแบบ
เออ
<laughs> ค่ะ เออมี
เออ
ไม่มีอะอะไรอีกวะแบบ <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรอะ
เออ ก็เออค่ะ
<laughs>
พี่มินครับมีนาแล้วมีตังยัง
มีมากมาย
นาน นาน เคถูกต้องเนาะ
มีนาตื่นยังน่าจะตื่นนะถ้านั่งอยู่เงี้ย
อืม
มีนา
นาน
แหม เที่ยวสั่นพูดกันไปเรื่อย
ตัวจริง เออ แรงอ่ะคุณนะ
<laughs> มีนามีบ้านยังมี
มีนาไม่มีแค่ผมยาวที่เลยผมปัจจุบันอะ
แต่ความจริงข้าไปเจอรูปหนึ่งมาข้าผมยาวขึ้นเยอะรู้ว่าตอนนี้ข้าไปตัดผมที่กีกี้ข้าตัดเท่าไหร่ เท่านี้
อ่า
วันที่ใส่แบบชุด สีเทาอะที่ถ่ายรูปตรงข้างๆกิกกี้อะจำได้ปะ
อืม อืมอืม
ผมเท่านี้ อันนี้ยาวแต่ยาวแล้วก็ดูไม่ยาวอะ
อู้ อู้ยาวขึ้นแล้ว อะไรอ่ะ อ่านไม่ทันอ่ะ กี่กี้ดู you love me ป่ะ
ใคร
แฟนคลับพิมพ์ว้าวยาวจัง
มีนามีว้าวยาวจังอย่ามาพูดพร่ำทำเพลงแบบนี้นะคะ
หน่อยอ่ะ เออ
โดนเบิร์ดเอาง่ายๆทำไมคนสมัยก่อนถึงใช้คำว่าตบหัวแทนคำใช้คำว่าเบิร์ดแทนคำว่าตบหัว
นกเลยเหรอ เออจะเบิร์ดกะโหลกให้
เออคืออะไรอ่ะไม่เข้าใจอยากรู้ที่มา
เดี๋ยวจะนก เดี๋ยวจะนกหัวให้
<laughs>
เดี๋ยวจะนกกะโหลกให้
แบบเบิร์ดแบบเบิร์ดอะไรวะ
เบิร์ด หรือว่ามันดัง
มันก็ไม่ดังเบิร์ดนะมันก็คือแบบใครรู้บ้างช่วยบอกหน่อย
อะไรวะเออ เออทำไมวะ
จูบอ้อมมีนา งง ไม่เป็นไรใจเย็น
เบิร์ด เบิร์ดกะโหลก
<laughs> คือเบิร์ดเกี่ยวอะไรมาจากระเบิด
ระเบิด
เหรอวะ <laughs> เหรอวะ
เหรอ
ปักปักคืออะไรแล้วนี่จะรู้ไหมเนี่ยปักปักเหรอปักปักอะไรพูดอะไรเนี่ย
เออมันมาได้ไงวะ เบิร์ดคือเปิดประตูอะไรอะธงชัยกะโหลกอะไรเนี้ย
เป็นไรอ่ะ
เราจะได้อะไรที่มันเป็นแบบเบิร์ดเท่ากับเปิด
แล้วมันเปิดยังไงแล้วมันตบหัว
เออ
เดี๋ยวไปถามลุงแป๊บใครมีคนแก่อยู่ในบ้านลองถามให้หน่อยเร็ว
เออลองถามเลยได้ไหมตอนนี้เกิดไม่ทันจ้าอ๋อโอเคจ้ายังเด็กอยู่เนาะ นี่ก็ใช้คำว่าเบิร์ดแก่แล้วดิ
เบิร์ดกะโหลกไม่มีใครพูดแล้วอะตอนเนี้ย
ช่างมันเถอะ มีแต่หลับอะไรวะ ปักปักคืออาหารปิ้น
เป็นไรอะ บางทีคอมเมนต์ก็ไม่รู้ว่าแบบ
เออมันงงไปหมดละตอนเนี้ยจังหวะแบบเนี้ย ตายเกิดใหม่แป๊บ หูลงทุนอยู่นะกลัวไม่ได้เกิดอะ
ตบแบบถักๆไม่คืออยากรู้ว่าเบิร์ดมาจากอะไร
บ้านแล้ว
ไอ้ดำออกไปข้างนอกแล้วเหรอ
ออกมาแล้ว
เพราะอะไรวะ
พี่คะไปสุขุมวิท11ไหมไม่ไปค่ะ
ถ้ารู้ว่าจะไปอยู่
ตอนนี้ไปไม่ทันแล้วเด็ก
และคือคนที่ไม่ได้เป็น LGBTQ ไปได้ไหม
ไปได้
อ๋อพอนะเอ้ย
พูดอะไรเนี่ย เหมือนตบหัวเราะแรงๆอะไรนะคะงงอะค่ะลองถ่ายเมียทุเรียนไหมเฮ้ย ว่าแม่นี่แก่เหรอ
ว่ายายทุเรียนแก่
เออทำงี้ได้ไงอะ ไงอะ ช่างมันเถอะอะไรที่เราปล่อยวางได้เราก็จะปล่อยวางซะ พี่เบิร์ดคือลอยมาเหนือนุก
ลอยมาเหนือนุชคืออะไร
เขาบอกให้ถามแม่มังคุด
เอ็งว่าเขาดูอยู่ปะ
นี่ว่าดู
ไอเข้ามาดูเพื่ออะไรวะการแสดงสดก็อยู่ตรงหน้าแล้ว
เออ หน่อยอ่ะ เป็นคำพูดเฉยๆปะคะ ช่างมันเถอะเนาะ
เบิร์ดกะโหลก
เบิร์ด
แบบ
อะไรคำว่าอะไร
เบิร์ด
เบิร์ดกะโหลก เบิร์ดมาจากทำไมต้องใช้ตบหัวว่าคำว่าเบิร์ดด้วย รู้ไหม
เพราะมันเป็นเสียงไง
ฮะ
ไหนเอาหัวมาให้ตบหน่อยดิ
นางเบิร์ดเลยเหรอ
แม่มังคุดแอบดูไลฟ์อยู่นะ
แม่ต้องคุณไลฟ์อยู่
อ๋อเขาไลฟ์อยู่
เบิร์ดอย่างเงี้ย
มันทำอย่างเงี้ยใส่อ่ะไม่ต้องย้อนกลับไป
อย่างเงี้ย
เลิกมึงทำตัวเหมือนเด็กอะปัญญาอ่อนมากเลยอะตอนเนี้ย
นี่ตัวนี้เลยตัวดี
มึงอะไรค่ะ
ทุกคน
ไม่ใช่เบิร์ดแหละอันนี้ดังอัก
เรื่อง เอ้ยคุณน้องรู้แล้วใช่ไหมว่าน้องต้องร้องเพลงอะไรที่นู่นอะ
เพลงอะไรนะ
อุและอันเนี้ยทำตัวอุเกินไป นี่มีนามังมาดูเมื่อตอนกูก่อนออกไป
อ๋อ
อืม
โหแล้วเบื่อมากคนชอบเพลงเสียงสูงๆมาให้ร้องอ่ะ ไม่ได้เก่งนะเว้ย มาทำแบบเนี้ย
แล้วเราเสียงอะไร เสียงเหมือนนิสัย
อีเวน
อุอุมอมมอมเกินอะเขาบอกว่ามีนาฉี่ใส่กางเกง
อะไร เขาเรียกว่า พูดไม่ได้
เฮ้ยหวีผมหน่อยไหม
พูดไม่ถูกอะ
เอามาหวีดิมึงขโมยหวีกูไปอ่ะ
ร้องเพลงยายแลมยายแลมคืออะไรอะ
เขาเรียกว่าแบบเรืองแสงค่ะไม่ใช่ฉี่
เที่ยวเสยผมอยู่
ใคร
<laughs> บอกว่าเที่ยวเสยผมอยู่
พูดเหรอ
เออ
เอาใหญ่ละแฟนคลับเอาใหญ่ละ
ว้าวสวยจัง เข้าใจแล้วค่ะ
ว่า
ขายของก่อนเนี่ยค่ะขายอยู่รีบซื้อได้เลย
ใช่ค่ะอยู่
ตอนนี้ รีบซื้อได้เลยนะ
หวีสไปอะไรนะ
เที่ยวล้วงเกงอยู่ เอา
เอาเดี๋ยวจะได้นัดต่อยหลังเซเว่นปิดหรอกคนพวกนี้
ล้วงอย่างอื่นมันจะเกินไปนะ ข้างหลังรูปหล่อมากหมายถึงไอปะ
จริง ว่าหวีเพื่ออะไร
อ้าวก็มึงบอกว่ามันแป้เกินไง
พ่อไอหล่อมาก
ให้มี volume นี่เป็นช่างเป็นช่างเป็นช่างอะไรอย่างเงี้ย
เออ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 
ยกละ ยกโคนพระสุธา
คุณพ่อลูกแฝดหน่อยอ่ะ
อันนี้คือมึงหวีผมให้กู หวีผม
มอมมากคุณนา
มี volume นะ
มึงเขาบอกว่าวันแฟนมีตมียำหม่ามีขายไหม
อะไรนะยำอะไรนะ
หน่อยอ่ะ
ยำหม่อมมีเดลซ่าเหรอ
มึงพากูไปไหนเนี่ย
เราทำยำของเราเองไหมล่ะ นั่น พี่ชาไม่ยอมพูดเลย เออ ให้เขาอาจจะเหนื่อย ทำทรงผมพี่ปุก
เพราะว่ามันร้อนไงนี่มันเจาะแอร์ตรงนี้ไง
เที่ยวเก๊กอยู่
ไอ้ดำไปไหนเนี่ย
ชาลอตไปเลยไม่รู้ไม่พูดค่ะเศร้า
มันก็อยู่ตรงนั้นนั่นล่ะเนี่ยมันนอนอยู่ในนี่ไงนี่
ว้าว
หน่อยอ่ะ
อุ
หน่อยอ่ะ
มัน
หน่อยแหละ ไปแล้วนะคะทุกคน เพราะว่าแบตจะหมดแล้ว